สวัสดีจ้า ตื่นแต่เช้ามาก็มานึ่งข้าวเฮ็ดแนวกิน ถ้าไปเฮ็ดงาน คนต่างแดน มาอยู่เมืองนอกก็ตื่นแต่เช้ามาเฮ็ดงาน นั่งท่าเวลา ท่าหัวหน้ามา หมู่เจ้าเบิ่งอากาศข้างนอก ตี 4 กว่าๆ ตี 4 ตี 4:40 บักแอปเปิ้ลหล่นถิ่มพู้นล่ะ แต่เสียดายเนาะ กินบักส้มแทนบักม่วงได้อยู่เด้อนี่ บักแอปเปิ้ลน้อย ต้นน้อยๆ เองดอก มีสองต้นอยู่เฮือน ตี 4:40 มื้อนี้ พาไทอุดร มาเบิ่งอากาศยามมื้อเช้า คนบ้านเฮา แต่มื้อนี้อากาศเย็นเด้อ เบิ่งกระเป๋าไปเฮ็ดงานข้อย แต่งแนวอยู่แนวกินไป กับข้าวกับน้ำปานไปไฮ่ไปนาพุ้นเด้อเดี๋ยวนี้ เบียร์พุ้นเด้อ บ่แม่นธรรมดา มันค่อยใส่ของละเอียดได้หลาย ถึงมาม่ากะพอง กันตาย กับข้าวเหนียว มื้อนี้ได้ทอดไข่ ได้ไข่ทอดไปกินมื้อนี้ โอ้ย คอแห้ง ยามมื้อเช้านะ อาการของเร่งรีบ เวลาเร่งรีบมากๆ เลย ถ้วยกลับมาค่อยสิมาล้างดอก มื้อนี้วันศุกร์แล้ว มื้ออื่นก็ได้หยุดแล้ว มื้ออื่นก็วันเสาร์แล้วจ้า พ่อกับแม่ตื่นแล้วบ่น้อบัดนี้ คือสิตื่นแล้วล่ะเนาะ เพิ่นเฮ็ดการเฮ็ดงานเฮ็ดเวียกแล้วล่ะมั้งบัดนี้ คือสิป้อนข้าวตาเฒ่าแล้วเนาะ บ่มีหยังหลายมื้อนี้ ถ้าเวลาหัวหน้ามารับ ไฟบ่ค่อยแจ้งดอก บ่ได้เปิดไฟมื้อนี้ มันครึ้ม อากาศคือจั่งฝนสิตกนี่ล่ะ มื้อนี้เลิกแล้วก็สิไปย่างเลาะสตอนจักหน่อยอยู่ ชวนหมู่ไปย่างเล่นในเมือง จะแม่นเลิกตอนใดล่ะ ชวนกันย่างเล่นจักบึด นั่งถ้าเวลาหัวหน้ามารับ โอ้ย หัวหน้านี่ก็น่า พายกระเป๋าไปถ่าลาวข้างนอกก่อน อากาศเย็น ครึ้มคือฝนสิตกแท้ล่ะ นี่ล่ะหมู่บ้านหม่องข้อยอยู่ ปิดบ้านแล้ว หมู่บ้านหลายหลังอยู่จ้ะนี่ อากาศเย็น หม่องนี้ก็เป็นหม่องจอดรถนี่ หม่องจอดรถจอดรา ย่างไปถ่าหัวหน้าก่อน ถ่ารถมารับ ยามมื้อเช้า โอ้ย ย่างลัดสวนไปนี่ละ สนามหญ้าไปนี่ละ อากาศเย็นเด้อมื้อนี้ หนาวจักหน่อย ผู้นี้เป็นถนนใหญ่จ้ะเดี๋ยวนี้ ย่างมาถ่ารถอยู่ถนนใหญ่ เวลาตี 4 กว่าๆ ตี 4 ตี 5 แล้วล่ะบัดนี้ รอรถ